อ่ะสวัสดีครับนักเรียน ครับวันนี้สวัสดีโรงเรียนบ้านหนองแดนด้วยนะครับ วันนี้มีโรงเรียนบ้านหนองแดนเข้าด้วยนะครับ ขอให้นักเรียนตั้งใจฟังครูนะครับคาบนี้ทั้งสองโรงเรียนเลยนะครับเก็บโทรศัพท์นะครับ ทั้งสองโรงเรียนเลยเก็บโทรศัพท์เก็บเครื่องมือสื่อสารทุกอย่างเลย อ่ะพร้อมยังครับ อ่ะวันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องลักษณะทางเศรษฐกิจของอเมริกาใต้นะครับ สักครู่นะครับ อ่ะลักษณะทางเศรษฐกิจของทวีปอเมริกาใต้นะครับนักเรียนคิดว่าถ้าหากเราจะทำการเพาะปลูก ควรทำใน ภูมิประเทศแบบใด ควรจะเพาะปลูกแบบไหน ที่ราบอะไรอีก ลุ่มแม่น้ำนะครับเดี๋ยวไปดูกัน นะครับ แบบไหน แบบ เขตเทือกเขา แอนดิสหรือ เทียบสูงปาตาโกเนียหรือ ที่ราบลุ่ม แม่น้ำปารานา นะครับที่ราบลุ่มแม่น้ำปารานานะครับ เขาบอกว่าที่ราบลุ่มแม่น้ำเนี่ยเหมาะสมแก่การเพาะปลูกเพราะว่ามีดินตะกอนมีแม่น้ำไหลผ่าน แล้วก็เขาบอกว่าแม่น้ำเนี่ยไหลผ่านจึงพัดพาตะกอนมาทับถมกันจึงทำให้ดินบริเวณนั้นเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นะครับมีแร่ธาตุต่างๆที่ไหลลงมาจากภูเขาไหลลงมาจากต้นน้ำลำธารนะครับ แล้วก็มาทับถมบริเวณปากน้ำจึงทำให้บริเวณลุ่มน้ำหรือปากน้ำเนี่ยเหมาะแก่การเพาะปลูกเพราะว่ามีดินที่อุดมสมบูรณ์ประกอบไปด้วยแร่ธาตุต่างๆที่มีความจำเป็นต่อพืชนะครับ อเมริกาใต้มีการเพาะปลูกอยู่2รูปแบบนะครับ ดูนะ2รูปแบบนี้ก็จะมี1การเพาะปลูก บวกกับการใช้เครื่องจักร ก็คือการเพาะปลูกเพื่อการค้าขายอเมริกาเหนือมีแบบนี้ไหมครับ มีนะครับ ก็คือการเพาะปลูกที่นำเครื่องจักรมาช่วยในการเพิ่มผลผลิตนะครับเพื่อการส่งออกนะครับ จะทำเป็นไร่ขนาดใหญ่เพื่อการส่งออกผลิตได้เยอะๆเยอะๆขึ้นก็ส่งออกนอกประเทศไปขายนอกประเทศนะครับอันนี้เรียกว่าการเพาะปลูกเพื่อการค้าขายก็คือการเพาะปลูกแล้วก็นำเครื่องจักรเข้ามาใช้ด้วยนะครับ ต่อไปใช้เครื่องจักรเข้ามาช่วยเนี่ยเขาบอกว่าเช่นการปลูกกาแฟ โกโก้ข้าวสาลีข้าวโพดนะครับจะเป็นทำเป็นไร่ขนาดใหญ่ นะครับ coffee นะครับ ปลูกได้ดีในเขตร้อนชื้นเช่นบริเวณประเทศบราซิลประเทศเปรูนะครับ จำไว้เลยว่า พืชเศรษฐกิจที่สามารถปลูกได้ในอเมริกาใต้เนี่ยจะมีกาแฟซึ่งสามารถปลูกได้ใน บริเวณบราซิลแล้วก็เปรูบราซิลจะมีลุ่มน้ำอะไรจำได้ไหม ลุ่มแม่น้ำแอมะซอนนะครับ เขาบอกว่าบราซิลเนี่ยเป็นประเทศที่ส่งออกกาแฟ50% ของโลกเลยก็คือครึ่งนึงของโลกเนี่ยอยู่ที่บราซิลนะครับ กาแฟที่เราไปผลิตเป็น กาแฟกระป๋องก็ดีหรือว่าเป็นกาแฟสดตามร้าน กาแฟสดก็ดีนะครับ อันนี้อะไร โกโก้นะครับ ได้จากเมล็ดกาเกานะครับซึ่งเป็นพืช พื้นเมืองของอเมริกาใต้ ใช้ทำช็อกโกแลตก็ได้ ที่อยู่ในมือเนี่ยไม่ใช่โกโก้นะครับมันคือกาเกาเป็นพืชพื้นเมืองของอเมริกาใต้นะครับจำไว้ ซึ่งโกโก้มันมีเมล็ดโกโก้อยู่ไหม นักเรียนคิดว่าโกโก้มีไหม มีแต่ว่าเขาไม่ได้เอาโกโก้มาทำโกโก้เขาเอากาเกามาทำโกโก้นะครับแล้วก็ใช้ทำช็อกโกแลตในเขตอเมริกาใต้นะครับ เขาบอกว่ากาเกาเนี่ยจะปลูกมากในประเทศบราซิลเอกวาดอร์แล้วก็ชิลีนะครับ ข้าวสาลีภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร วีดนะครับ จะปลูกได้ดีในเขตอากาศที่ทำไม อบอุ่นนะครับ ปลูกมากในเขตทุ่งหญ้าปามัสนะครับแถวบริเวณประเทศอาร์เจนตินานะครับ อันนี้คือ corn คือ ข้าวโพดนะครับ เหมือนกันเหมือนกัน ปลูกได้ดีในบริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ มหาสมุทรแอตแลนติกอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวา ฝั่ง และฝั่งซ้ายเป็นอะไร แปซิฟิกเก่งมากครับ เขาบอกว่า ปลูกมากในประเทศอาร์เจนตินากับเวเนซุเอลานะครับ อันนี้อะไร Cane sugar cane นะครับอ้อยนะครับ ปลูกได้ดีในบริเวณที่เป็นเขตร้อนหรือเขตอบอุ่นเห็นไหมอ้อยบ้านเรามีปลูกไหม มีนะครับ บ้านเราอากาศทำไม ร้อนถ้าครูถามว่า ในข้อสอบถ้าครูอาจจะถามว่าอ้อยปลูกได้ดีในเขตแบบไหนเราก็นึกถึงบ้านเราเลยบ้านเราอากาศทำไม ร้อนจนถึงอบอุ่นนะครับ รู้สึกว่ายังไม่อบอุ่นเลยมีแต่ร้อนอย่างเดียวถูกต้องไหม ปลูกมากในเขตที่ราบสูงบราซิลนะครับ ต่อไปการเพาะปลูกรูปแบบที่2จะเป็นการเพาะปลูกเพื่ออะไร เพื่อยังชีพเก่งมากครับเพื่อยังชีพ การเพาะปลูกแบบใช้แรงงานคนกับแรงงานสัตว์นะครับจะเป็นการเพาะปลูกเพื่อยังชีพนะครับ การเพาะปลูกนี้เนี่ย ที่นำ การใช้แรงงานคนแรงงานสัตว์เนี่ยเข้ามานะครับจะไม่ค่อยได้ใช้เทคโนโลยีนะครับทำให้ได้ผลผลิตปานกลางไปจนถึงน้อยแล้วก็เก็บผลผลิตไว้ใช้เองนะครับ ไว้กินเอง ดูอันนี้อะไร ถั่วทำให้ได้ผลผลิตไม่มากนะครับเอาไว้บริโภคเองภายในครอบครัวนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำใน ที่ราบลุ่มแม่น้ำแอมะซอนนะครับโดยมีชาวพื้นเมืองก็คือชาว อะไร ชาวพื้นเมืองคือชาว อินเดียนอินเดียนคือชนชาติ อะไรมงอะไรมองโกลอยผิวสี ผิวอะไร ผิวเหลืองนะครับ พืชที่ปลูกก็คือจะมีข้าวโพดมันสำปะหลังมันเทศถั่วลิสงนะครับที่สามารถปลูกได้เมื่อกี้เขาบอกว่าปลูกถั่วลิสงได้ในบริเวณประเทศอะไรนะ ที่ราบสูงประเทศอะไร บราซิลนะครับ การเพาะปลูกบริเวณที่เพาะปลูกได้ดีก็คือบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำนะครับเพราะว่าดินมีความอุดมสมบูรณ์มีแร่ธาตุนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ในทวีปอเมริกาใต้เนี่ยจะเป็นการเพาะปลูกเพื่อ ยังชีพและอเมริกาเหนือปลูกเพื่อ ค้าขายหรือส่งออกนะครับ โดยเป็นอาชีพหลักของชาวพื้นเมืองเอาไว้ขายกันเองในทวีปนะครับ ไม่ใช่อเมริกาเหนือนะครับอันนี้เป็นอเมริกาใต้นะครับอเมริกาใต้เลี้ยงสัตว์ อะไรบ้างนะครับไปดู นี่อะไร น่าคุ้นๆไหม เหมือนเจอทุกวันเลย ไม่หมายถึงข้างทางไงขี่รถมาโรงเรียนอะไรงี้คิดมากเนี่ย จะคิดว่าครูบูลลี่เหรอ อันนี้โคเนื้อนะครับโคเนื้อ แหล่งเลี้ยงสำคัญของโคเนื้อเนี่ยจะอยู่ในบริเวณประเทศอาร์เจนตินาและบราซิลนักเรียนคิดว่าเนี่ยโคเนื้อเนี่ยจะเลี้ยงในสภาพภูมิอากาศแบบไหน อบอุ่นเพราะว่ามีทำไมขึ้น มีหญ้าขึ้นนะครับเขาบอกว่าอเมริกาใต้เนี่ยเป็นแหล่งโคเนื้อชั้นนำของโลกเลยนะครับ นี่ตัวอะไร sheep แกะ ถ้าไม่แกะจะทำไม ถ้าไม่แกะเราก็จะกินไม่ได้ มุก5 บาท 10 บาทก็เล่นเขาบอกว่าแกะเนี่ยเป็นแหล่งเลี้ยงสำคัญนะครับ คนในอเมริกาใต้เนี่ยจะอยู่ที่จะเลี้ยงแกะเนี่ยจะอยู่ในแถวบริเวณประเทศอุรุกวัยแล้วก็อาร์เจนตินานะครับ เป็นการเลี้ยงเพื่อตัดขนส่งออกไปทำอะไร เอาไปทำเครื่องนุ่มห่มเป็นเสื้อเป็นโค้ทนะครับ อันนี้ตัวอะไร อันนี้อะไร เขาบอกว่า พิกก็คือ หมูสุกร นักเรียนชอบทำตัวเหมือนหมูไหม ดินพอกหางหมู งานไม่ค่อยส่งคุณครู ใช่ไหม บอกว่าอเมริกาใต้เนี่ยก็มีการเลี้ยงหมูเป็นสัตว์เศรษฐกิจด้วยนะครับเขาบอกว่าเลี้ยงเกือบทุกประเทศเลยนะครับแต่ที่เลี้ยงมากคือในประเทศบราซิลแล้วก็เปรู การเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพรองจากอะไร เขาบอกว่าการเลี้ยงสัตว์เป็นอาชีพรองจาก อาชีพเกษตรกรรมหรือเกษตรกรนะครับเนื่องจากอะไร เนื่องจากทวีปอเมริกาใต้เนี่ยเป็นทวีปที่มี ทุ่งหญ้าที่กว้างขวางนะครับแล้วก็มี อากาศที่เหมาะกับการ เลี้ยงสัตว์เพราะว่าสัตว์มันชอบทำไมกินหญ้าเนาะ สัตว์พวกนี้จะเป็นสัตว์จำพวกกินพืชหญ้ายอดอ่อนๆก็เหมาะกับสภาพภูมิอากาศเนี่ยก็อยู่ในเขตร้อนแล้วก็อบอุ่นนะครับฉะนั้นก็เป็น อากาศที่เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์นะครับ ลักษณะของการเลี้ยงสัตว์ในอเมริกาใต้เลี้ยงสัตว์เพื่อทำการ ปศุสัตว์นะครับ ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร มาดูระบบปศุสัตว์ในอเมริกาใต้นะครับ การทำประมง นักเรียนคิดว่าประมงทำกันตรงไหนอเมริกาเหนือมีการประมงตรงไหน จำได้ไหม เขาเรียกว่าอะไรประมงแหล่งประมงที่สำคัญ ที่มีกระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำเย็น แกรนด์แบงก์อเมริกาเหนือมีแกรนด์แบงก์มาดูอเมริกาใต้จะมีอะไรนะครับ เขาบอกว่าการทำประมงนะครับ ทวีปอเมริกาใต้เนี่ยสามารถจับปลาได้รอบทวีปเลยนะครับ แหล่งประมงคือชายฝั่งประเทศเปรูและชิลี เปรูและชิลีอยู่ฝั่งไหน ฝั่งตะวันตกก็คือฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ ติดกับมหาสมุทร แปซิฟิกนะครับ เขาบอกว่าเนื่องจากมีกระแสน้ำอุ่น ศูนย์สูตรนะครับ ประจบกับกระแสน้ำเย็นเปรู ครูบอกแล้วว่าถ้ากระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำเย็นมาบรรจบกันมันจะทำไม เกิดอะไรก่อนเกิดแพลงก์ตอน เกิด สภาพภูมิอากาศในน้ำบริเวณนั้นเนี่ย มีความเหมาะสมกับการเกิด แพลงก์ตอนพอเกิดแพลงก์ตอนก็ปลาก็มากิน เพราะว่าแพลงก์ตอนเป็นอาหารชั้นเลิศเลยของ ปลานะครับ จึงเกิดเป็นแหล่งประมงนะครับ มีกระแสน้ำอุ่นศูนย์สูตรบรรจบกับกระแสน้ำเย็นเปรู แต่แกนแบงค์มีกระแสน้ำอุ่นอะไร กัฟสตรีมกับกระแสน้ำเย็น แลบราดอร์ อาจจะจำไม่ได้แต่เห็นข้อสอบน่าจะทำได้นะครับ แล้วก็มาดูทรัพยากรธรรมชาติของอเมริกาใต้ ก็คือการทำเหมืองแร่นะครับ เขาบอกว่าการทำเหมืองแร่เนี่ย ประเทศชิลี ผลิตทองแดงได้มากที่สุดในโลก นะครับ บราซิลผลิตเหล็กได้มากที่สุดในโลกเช่นกัน และโบลิเวียผลิตดีบุกได้มากเป็นอันดับ2ของโลก อย่าถามอะไรเป็นอันดับหนึ่งนะ ใช่นะครับทะเลสาบมาไร อ่านว่าอะไร มาไรไกโบนะครับ มี ปิโตรเลียมและก็แก๊สธรรมชาติหรือก๊าซธรรมชาตินะครับ ปิโตรเลียมคืออะไร น้ำมันดิบนะครับ น้ำมันดิบ มาดูป่าไม้กันบ้างนะครับ การทำป่าไม้นะครับ เป็น ทรัพยากรที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของทวีปอเมริกาใต้ เนื่องจากอะไรใครรู้บ้าง เนื่องจากอะไร มีป่าดิบชื้นที่เป็นไม้เนื้อแข็งจำนวนมาก นักเรียนคิดว่าป่าดิบชื้นอยู่บริเวณไหนของอเมริกาใต้ จำได้ไหมป่าดิบชื้นอยู่แถวไหน นึกถึงป่าดิบชื้น แถวประเทศอะไร บราซิล แถวลุ่มน้ำของ แอมาซอนนะครับ แหล่งที่สำคัญคือบราซิลนะครับ เปรู แล้วก็โคลอมเบีย แต่ใช้ประโยชน์ได้น้อยเขาบอกว่าเนื่องจากภูมิประเทศเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นป่าทึบมีป่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็มีการขนส่งที่ไม่สะดวกเพราะว่า ทวีปอเมริกาใต้เราจะรู้จักกันดีว่าเป็นประเทศที่ยังไม่ค่อยพัฒนาเรื่องการขนส่งระบบการขนส่งก็ยังไม่เจริญเท่ากับอเมริกาเหนือฉะนั้น การทำป่าไม้ก็สำคัญแต่ว่า มันก็จะมีอุปสรรคก็คือการส่งออกการขนส่งที่ไม่สะดวกเช่นกันนะครับ ยางพารานะครับอ่านว่าอะไรเนี่ย rubber rubber ยางพารา เป็นพืชพื้นเมืองที่สำคัญของอเมริกาใต้ นะครับแสดงว่ายางพาราเกิดขึ้นได้ ในสภาพภูมิอากาศที่ทำไม อเมริกาใต้ ยางพารานะบ้านเรามียางพาราไหม มีฉะนั้นเกิดขึ้นในแบบ อบอุ่นแล้วก็ร้อนนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย Brazil nut แปลว่าอะไร ถั่วบราซิลคืออะไรวะไปดูกัน เขาบอกว่าเป็นต้นไม้สำคัญของบราซิลที่นำมาเป็นอาหารก็น่าจะเป็น ถ้าเทียบกับ บ้านเราก็จะเป็นพวกน่าจะเป็นประมาณว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ แอลมอนด์ เคยกินกระบอกไหม ที่คั่ว เม็ดกระบอกอะคั่วมันๆอะ ก็น่าจะคล้ายๆกัน โอ้ยภาษาอังกฤษเยอะมากเลยอันนี้คืออะไร ยูคาลิปตัส ยูคาลิปตัล ยูคาลิปตัลนะครับ เขาบอกว่า จากต้นยูคาลิปตัสเนี่ยนำมาใช้เป็นส่วนผสมของยาแก้ไอด้วยก็คือดอก มาดูอุตสาหกรรมบ้าง นักเรียนคิดว่าอเมริกาใต้มีอุตสาหกรรมแบบไหน มีความที่เจริญไหมอเมริกาใต้ ไม่เจริญ อเมริกาใต้มีความ ล้าหลัง นะครับทางด้านอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ ส่วนมากเป็นอุตสาหกรรมแบบขนาดย่อมๆนะครับ อุตสาหกรรมใน ครัวเรือนแล้วก็แปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะครับ หันไปดูเพื่อนดิ หลับแย่เลย ทางปลายทางหลับไหมครับทางนี้เริ่มหลับแล้วนะครับ สงสัยเมื่อคืนนอนดึก แย่เลยก็คือแบบเมื่อกี้แบบ ต่อไปอุตสาหกรรมแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะครับ อันนี้อะไร ชูการ์ทำมาจากอะไรเนี่ย อ้อยภาษาอังกฤษว่าไง อ้อยเหรอ แคนใช่ไหม ก็คือการผลิตน้ำตาลนะครับในบราซิลโคลอมเบียแล้วก็ไกอานานะครับ อาหารกระป๋อง ในประเทศอาร์เจนตินาเปรูนะครับ ยางพาราเมื่อกี้บอกแล้วอยู่ในประเทศอะไร ยางพารา ในบราซิลเก่งมากครับต่อไปอุตสาหกรรมเหมืองแร่ปิโตรเลียมนะครับ ทะเลสาบ มาลาไกโบมาลาไกโบหรือมาลายไกโบนะครับ ในเวเนซุเอลาเขาบอกเวเนซุเอลาเป็นประเทศที่ทำไมมีปิโตรเลียมหรือว่าน้ำมันดิบเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้จะเป็นเหมืองทองแดงนะครับเขาบอกว่า อเมริกาใต้ผลิตทองแดงได้อันดับที่เท่าไหร่ของโลกนะ อันดับหนึ่งนะครับอยู่ที่ประเทศชิลีนะครับ การค้านักเรียนคิดว่าการค้าดีไหมครับ แน่ใจหรือ มันจะตรงข้ามกับอเมริกาเหนือ เขาบอกว่าส่วนใหญ่จะเสียดุลการค้าก็คือมูลค่าของสินค้านำเข้าเนี่ยจะสูงกว่ามูลค่าสินค้าส่งออกก็คือ เขาบอกว่าสินค้าที่นำเข้าเนี่ยมันมีมากกว่าการที่เราส่งออกเพราะว่าเขาผลิตเพื่อทำไม เขาผลิตเพื่อยังชีพไม่ได้ผลิตเพื่อส่งออกฉะนั้นก็จะส่วนใหญ่ก็เกี่ยวกับการค้าหรือพาณิชยกรรมเนี่ยก็จะเสียดุลทางการค้ามากกว่านะครับ ประเทศบราซิลยังถือว่าเป็นประเทศที่ได้เปรียบทางการค้าในอดีตนะครับเวเนซุเอลาเนี่ยเคยเป็นได้เปรียบทางการค้าเพราะว่าเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันได้แล้วก็สามารถส่งออกน้ำมันด้วยปัจจุบันนี้เวเนซุเอลาตกอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจที่ทำไม ตกต่ำ เงินเฟ้อมากๆแบบรวยจัดเลยจนเงินไม่มีค่านะครับก็ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำนะครับ ก็จะเกิดจากนี่แหละพอส่งออกน้ำมันได้เยอะรัฐบาลก็แจกเงินแจกเงินแจกเงินให้ประชาชน แล้วไปทำไมล่ะเงินอ่ะ พอมีเงินเยอะแล้วทำไมกัน ใช้ แล้วพอมีเงินรวยกันแล้วอยากจะทำอะไรกันไหม ไม่อยากแล้วแล้วใครจะทำให้เรากินอ่ะ จะซื้อลูกชิ้นฉันรวยแล้วฉันไม่ขายแล้วลูกชิ้นอ่ะรอซื้อกินถ้าคนคิดอย่างนี้ทุกคนทำไม ไม่มีใครผลิตมีแต่คนที่จะซื้ออย่างเดียวนะครับ อ่ะ คมนาคมการคมนาคม อ่ะ การคมนาคมและการขนส่งนักเรียนคิดว่าเจริญไหม อ่าไม่เจริญเขาบอกว่า เจริญเป็นบางที่เฉพาะแบบเมืองหลวงแต่ว่าไม่ได้ครอบคลุมทั้งประเทศอ่ะดูอย่างบ้านเราก็ ถึงประเทศเราก็ยังเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาแต่ก็ยังมีการเจริญเรื่องการขนส่ง ถนนยังทั่วถึงอยู่ก็เริ่มจะมีน้อยและที่เป็นแบบชนบทแล้วก็มีทางลูกรังอะไรอยู่ตอนนี้ก็เริ่มเป็นคอนกรีตหรือว่า เขาเรียกอะไรอ่ะยางมะตอยแล้วเนาะ อ่ะ เนื่องจากส่วนใหญ่ในประเทศเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ในทวีปเนี่ยเป็นประเทศที่กำลังที่จะพัฒนานะครับจึง มีการคมนาคมและการขนส่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ อันนี้จะเป็นถนนในอเมริกาใต้ มีปั๊มอะไรเหมือนบ้านเราเลยเนี่ย ปั๊มเชลเนี่ยเขาบอกว่ายังกระจุกอยู่ในตัวเมืองหลวงก็ประมาณบ้านเรานั่นแหละเจริญเฉพาะเป็นบางประเทศเอ้ยเป็นบางจังหวัดกรุงเทพเชียงใหม่ พัทยา ภูเก็ตหาดใหญ่ ตากเจริญไหม แม่สอด ถนนสายหลักในทวีปคือ ทางหลวงสาย แพนคืออะไรก็ไม่รู้นะอเมริกันนะครับก็คือเชื่อม ต่อจาก USA จนถึงชิลีไกลไหม เชื่อมนู่นน่ะ USA ผ่านเม็กซิโกลงมาเบริสลงมากัวเตมาลาผ่านปานามาเข้าโคลัมเบียผ่านเวเนซุเอลาลงมาชิลีชิลีอยู่ฝั่งตะวันตกใช่ไหม ที่มันเป็นประเทศยาวๆนั่นแหละนะครับ อ่ะจบแล้ว เกียมเลย เกียม ขอถามเลขที่ วันนี้วันที่ 22 ขอเลขที่ 12 มา 12 ยกมือ เอาไม่รู้เลยนะเนี่ยจริงๆไม่รู้ อ่ะ แหล่งป่าไม้ของทวีปอเมริกาใต้อยู่บริเวณประเทศใด บริเวณที่ใด บริเวณ อ่ะใบให้ที่ราบลุ่มแหละ ฮะ ที่ราบลุ่ม แม่น้ำลุ่มแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก แม่น้ำ พูดใหม่สิ แอมะซอน พูดใหม่นะครับแอมะซอนลุ่มแม่น้ำแอมะซอนนะครับ ไม่ตบมือให้ละ ตอบไม่ถูกอ่ะ เวเนซุเอลามีทรัพยากรที่สร้างรายได้คือถามเลขที่ 19 น้ำมันดิบหรือว่าปิโตรเลียมเก่งมากครับ เพราะเหตุใดอเมริกาใต้จึงเหมาะแก่การเลี้ยงสัตว์ขอถามเลขที่14เอาไม่รู้จริง ตอบได้ไหมครับ ได้มั้งตอบเลย แล้วอะไรอีกอุณหภูมิอย่างเดียวไม่พอ อาหารอีกอะไรอีก เพื่อนตอบให้นะครับอย่างนั้นก็มีส่วนถูกนะครับเขาบอกว่าเหตุที่อเมริกาใต้เนี่ย เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์ก็คือมีพื้นที่ราบที่กว้าง มีทุ่งหญ้าที่สามารถให้สัตว์เนี่ยได้ไปกินแล้วก็มีสภาพอากาศที่เหมาะสมกับการเลี้ยงสัตว์ ข้อนี้ง่ายมาก ข้อถามเลขที่22 22ถามว่าประเทศใดปลูกกาแฟได้มากที่สุดในโลก บราซิลเก่งมากครับ จบแล้วสำหรับวันนี้ ดีใจอะไรดีใจแปลกๆหิวข้าวเหรอ กินข้าวยัง อ๋อนักเรียนปลายทางไม่รู้กินข้าวยังสำหรับวันนี้ครูคิดว่านักเรียนก็ได้รับความรู้กันอย่างเต็มเปี่ยมนอนหลับกันอย่างเต็มอิ่มนะครับก็วันนี้ก็ขอสวัสดี โรงเรียนบ้านหนองแดนนะครับอยู่หรือเปล่าเอ่ยไม่เห็นเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ ขึ้นอยู่เหรอ ก็สวัสดีโรงเรียนบ้านหนองแดนนะครับแล้วก็สวัสดีโรงเรียนต้นทางเรียนตากพิทยาคมครับสวัสดีครับ